มาออกแล้ว ขณะนี้ น้องพลอยเป็นตัวนำบุญน้องบุญคุณเป็นตัวที่สองไอดอนโนที่สามถัดไปเป็นข้าวปั้น ที่ไปสามขณะนี้น้องพลอยยังเป็นตัวนำไอดอนโนเป็นตัว น้องน้องพลอยเป็นตัวนะไอโนผ่านว่าเป็นตัวที่สองน้องบุญคุณที่สาม ที่ไปสิบอกทางตัวขณะนี้น้องพลอยเป็นตัวนำน้องบุญคุณเป็นตัวที่สองไอดอนโนเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นข้าวปั้น ขณะนี้ น้องพลอยยังเป็นตัวนำน้องบุญคุณเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ น้องพลอยเป็นตัวนำคู่กับน้องบุญคุณ น้องบุญคุณพาว่าเป็นตัวนำน้องพลอยเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งเที่ยวที่เก้าน้องบุญคุณหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดสี่ห้า วินาที น้องพลอยหมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดแปดหนึ่ง วินาที